เสร็จค่ะเดี๋ยวไปดู total look นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าวันนี้ยังไปทำอะไรเฮ้ยจริงๆชื่อคลิปน่าจะรู้อยู่แล้วปะวันนี้ไม่ทำอะไรต้องบอกว่าแบบโคตรตื่นเต้นเลยเว้ยเมื่อคืนก็นอนไม่หลับ งงปะแล้วเช้านี้ก็ตื่นมาก็คิดเฮ้ยแต่งตัวอะไรดีงงไหมงงไม่รู้จะแต่งไปไหนแต่แบบ แต่งไปให้ใครดูอะแต่ว่าก็คือเป็นความสุขของตัวเองนั่นแหละนะเดี๋ยวไปแต่งตัวกันแล้วก็เดี๋ยวออกไปทำงานก่อน ไปทำงานก่อนด้วยก่อนจะไปดูคอนเสิร์ตพี่ชาอึนอูนะคะพี่หวา ขับรถออกมาทำงานแล้วค่ะทุกคน เหงื่อซกเลย เมื่อกี้ไปล่าเอาแบบว่าของที่มาส่งที่นิติคอนโดนะคะเดี๋ยว ถ้ามีเวลามันไม่มีเวลาอยู่แล้วแหละ อยากแกะกล่องอะแต่คงไม่มีเวลาแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวว่ากันว่าเราจะมาแกะกันตอนไหนว่าแบบมันได้อะไรมาบ้างนะคะจากกล่อง ไปทำงานกัน ทำงานเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกที่หนึ่ง เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเอาไว้เหมือนเวลามันมีแค่1 ชั่วโมงแล้วก็เลยแบบว่ามัวแต่คิดถึงเรื่องแบบการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องการถ่ายอ่ะ จริงๆน่าจะอยากเก็บมาให้เพื่อนๆดูมากเลยว่าแบบพอเราไปทำงานเราจะเจออะไรบ้างตอนนี้กำลังจะขับไปอีกที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวไปรอดูกันว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยจะไปทำงานเป็นยังไงนะคะ ถึงแล้วค่ะวันนี้ถูกนัดที่ โรงแรมนะคะ โอเคไปทางนี้ ทุกเวอร์ชันไปหมด cover เลิศไปหมด
เห็นพี่มิวร้องอยู่นะ
เออแล้วก็เผลอเธอ เอ็นดูเพราะว่าเห็นมาจากหมิวหรือว่า
เออ
ว่าลิปแบบอยากให้มันเข้มขึ้นไหม
เราว่าถ้ามัน
มันจะได้ดูแล้วยาวขึ้น
ได้
ก็สั่งมาดู แล้วคือแบบ ดูพวกเกาหลีบ้างปะ
ไม่
ไม่สี
โอเค
แอบมองขึ้นมานะคะ เฮ้ยสดใสมากมันต้องอย่างนี้เหรอเว้ย
มันต้องยังไงนะคะ
อย่างนี้แหละโอ้ยทุกคนเราทำงานเสร็จแล้วเว้ยเรากำลังแบบ แว้นไปหาเพื่อนที่สยามเซ็นเตอร์เว้ยแต่แบบเนี่ยแหละเราเรียกรถแล้วรถยังไม่มารับเราอ่ะ คือจะไปทันไหมตอนนี้คือ4:30แล้วน้อง กลายร่างแล้วนะ น้องกลายร่างแล้วเดี๋ยวน้องจะต้องรีบไปแล้วนะเดี๋ยวมาอัปเดตนะว่าเป็นยังไงนะคะ Oh my god Oh my god
ไปเลยค่ะ เอาไปไปเอาเข้าไปเลยค่ะ
ปิดนะวันเสาร์อ่ะ
เราต้องไปทางไหนก่อน
พี่สาวเปิดแมป มี skill การวิ่งนะคะก็เลยสามารถเหยียบมา จนถึง
ใกล้ละใกล้ถึงละ
ใกล้จะถึงแล้วนะ เราก็จะเปิดเพลง Astro เพื่อแบบ บิวปรากฏว่าเขาไม่ได้หรอก ขอเล่าอยู่เรื่องหนึ่งก็คือที่ผ่านมาเดือนหนึ่งแบบมีบัตรเราใช่ป่ะคิดดูดิว่าระยะเวลา1 เดือนเราก็หลอนว่าแบบเราจะติดโควิดไหมถ้าติดเราคือจะไม่ได้มาดูใช่ป่ะทุกอย่างคือแบบพยุงตัวเองจะแบบว่ามาถึงวันนี้ได้ต้องปรบมือ ปรากฏ
คันคอทุกวันยีมิวคันคอทุกวัน
วันนี้แหละ หลอนทุกวันว่าจะเป็นไหมอะไรก็ได้ขอเป็นหลังวันเนี้ยเป็นหลังวันที่30แล้ววันนี้เราก็ มาแล้วหลังจากนี้เป็นก็ได้
ไม่เป็นดีกว่า
ก็เป็นเลยแต่ก็ไม่เป็นดีกว่านะคะ ดีใจมาก
นี่เราถึง5:59
ไปลุยต่อไปทางไหนต่อ
ไปทางไหนไม่รู้
เฮ้ยไปทางไหนวะ
อันนั้นหรอ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ขึ้นทางไหนอ่ะ
เราต้อง มีแบบเขาให้ฟรีด้วยจากอะไรสักอย่าง
สปอนเหรอสปอน
ทุกคนได้บัตรแข่งมาแล้วจะร้องไห้ เขาจะค้นกระเป๋ามึง
탕사이 드렁크랑. 이렇게 뭔가 보라색 이런 로봉이들과 여러분들의 함성 소리를 들으니까 시작부터 기분이 좋네요, 아주.
มาหรือยังครับ หรือว่ายังไม่เคยไปเลย
마이값.
ไม่เลย รู้ไหมครับว่าเชียงใหม่เลยครับ หิวกับง่วงครับ
ง่วง
หิวง่วงตอบว่า
와,배고픔.
หิว เมื่อมีสิ่งที่อยากทำจะทำยังไงระหว่างทำเลยกับวางแผนก่อนทำเลยกับวางแผนก่อน เด้
어,
ตอบว่า ฮึบฮันชา
그 정보도 찾고 계획 세운 후에 한다.
เด็
วางแผนก่อน
วางแผน
그 마지막에 너에게 길을 가 절대 초라해지지 마.
เธอเปิดแฟลชให้เขาดิ เขาเห็นเราทำอะไร
항상 네 곁에 있을게. 나를 잊지 마.
เอ็นดูวะ เฮ้ยดูปาก
Until you staring at a picture of the only her that matters. Oh, I know what we're supposed to do. It's hard for me to let go of you, so I'm just trying to hold on, hold on. I don't wanna know it's not
ทุกคนช่วยกันเรียกหน่อยดิ
ชาโน แล้ว
เรียกหน่อยได้ไหมทุกคนจะไม่มีเสียงแล้ว โอ้ค่ะเอ เฮ้ยคืออะไรก่อน
เขาไม่ออกมาหรอ ชาโน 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 ชาโน
ร้องไห้ทำไมอ่ะกูไม่เข้าใจ ร้องไห้ทำไม
저거를 다 재밌으셨나요, 여러분? ทุกคนสนุกกันไหมครับ 다행이네요.
จบแล้วมีน้ำตา อุตส่าห์ใส่ชุดแบบม่วงเขียวว่ะ ทำไมถึงเป็นม่วงเขียวนะอธิบายซิ
เพราะว่า ชาหนูชอบสีม่วงแล้วก็ชอบสีเขียวด้วย
แล้วจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็เขาบอก
เขาบอกกันมาก็คือดูนี่อีป้าสองตัว แบบ ความ สุดนะ ของเราอ่ะ แล้วก็คือดูตานี่
ร้องไห้เลย
งงอ่ะ
ร้องทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราตามไปหาเขาที่เกาหลีกัน
ไปแน่เจอแน่ โดนตกอ่ะ
ส่วนอันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้พูดจริง
งงนะ แต่เขาก็ถือนะเขาถือเหมือนเรา
อืม
นี่ก็คือได้เป็นโปสเตอร์ กับบัตรแข็งนะคะ ที่สุด เธอดูดิขำมาก ทุกคนใส่ชุดสีม่วงจริงๆให้ดูรอบๆเนี่ยบรรยากาศ <laughs> ชอบอ่ะทุกคนใส่สีม่วงจริงอะทำไมเก่งกันอย่างเงี้ยชอบประทับใจขอบคุณแบบ ขอบคุณทุกคนที่แบบเป็นแฟนคลับชาอึนอูอะทุกคนใส่สีม่วงจริงๆเธอ เฮ้ยกูว้าวมากอันนี้เป็นครั้งแรกไงในการมาติ่ง เราก็แบบพอมาเห็นอะไรเงี้ยมันก็อีกโลกหนึ่งเนาะแบบมันเป็นแบบ มันเป็นพลังก้อนพลังงานแบบสุดๆเลยอะแบบ ขนลุกนะ
อิ่มเอม
เออมันอิ่มเอมมันขนลุกมันแบบ
แต่เราร้องไห้อ่ะ
เราร้องไห้เลยครั้งแรกที่มาเจอเขาแล้วก็ร้องไห้เลย โอ้ยที่สุดเลยอ่ะขอบคุณนะคะ
โอเคกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา แกะพัสดุที่บอกไว้ตอนต้นคลิป อยากกินเลยได้ไหมอ่ะ เลยย่อยง่ายโอ้ยนึกว่าจะเป็นแพ็กเกจแบบฉีกง่ายๆ ใช้ผสมในอาหารและเครื่องดื่ม ที่ชอบ แต่เราก็จะกินเลย เก็บมา ซิตี้หรอ ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แบ็กกี้คาโก้ เพื่อนๆคงได้เห็น นะคะน่ารัก ออเดอร์มาจากเกาหลีเดี๋ยวนะ เห็นปะ เขาแบบว่า ก็ต้องบอกว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็ต้องพยายามตามหาอะไรที่มันแบบตอบโจทย์ สีส้มน้ำตาล เดี๋ยววันพรุ่งนี้แบบจะไปเทียบในกระเป๋าที่มีอะไรเงี้ย พี่ไปเหมือนกัน อันนี้ก็คือพี่มาจากอันไหน ญี่ปุ่น หรอ เขาบอกว่าอย่าลืมอัดคลิปตอนแกะนะคะ เพื่อนำเป็นหลักฐานหากของไม่ครบหรือเสียหาย นี่ ชื่อร้าน Too Cute to Handle นะคะ แพ็คมาดีไปไหม อันนี้คือพีมาในราคา 1,000 บาทนะคะ ก็จะได้สายเป็นแบบว่าสายหนังแบบตรงเนี้ย เป็นสายผ้า แต่ก็คงไม่ได้ใช้ขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าน่าจะถืออย่างนี้ไปมากกว่า ไม่ได้แต่งหน้ามันก็จะคือแค่สะพายกระเป๋าแบบนี้ไปนะคะ นี่ครบแล้วทั้งหมด โอเค ขอบคุณที่ทุกคนดูจนถึงตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะมิวก็จะ หาเรื่องแกะกล่องอีกนะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ บ๊ายบาย